เป็นเรื่องจนได้เปิดเก้าดาราโดนดราม่าแต่งตัวไม่เหมาะสมจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของเราคนดังอย่างมากมายเพราะบางสถานที่หลายคนก็อยากให้แต่งกายให้ถูกกาลเทศะเพื่อเป็นการให้เกียรติทั้งสถานที่และตัวเองแต่งานนี้จะมีเหล่าดาราคนไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับเก้าณเดชน์คุกิมิยะเป็นดาราหนุ่มที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องการแต่งตัวที่ไม่เหมาะสมหลังจากที่ไปร่วมงานแสดงความยินดีในงานรับปริญญาของสาวคิมเบอรี่แต่หนุ่มณเดชน์นั้นก็ได้ออกมาชี้แจงถึงข้อนี้ว่าเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นั้นเป็นชุดมอฮอมถือเป็นชุดไทยที่มีเกียรติและเหมาะสมที่สุดแล้วนั่นเอง อันดับแปดมิวนิษฐาอยู่ๆก็งานเข้าแบบไม่รู้ตัวสำหรับนางเอกสาวมิวนิษฐาหลังจากที่เจ้าตัวนั้นจัดทริปเที่ยวทะเลกับสามีและครอบครัวแต่ระหว่างทางได้แวะทานก๋วยเตี๋ยวด้วยชุดเปิดหลังสุดแซ่บทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ว่าดูไม่เหมาะสมกับสถานที่แต่ก็ยังมีบางคนเข้ามาแย้งว่ามีชุดพิธีการสำหรับการทานก๋วยเตี๋ยวด้วยหรอเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ถูกโต้เถียงกันร้อนฉ่าในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียว อันดับเจ็ดบุ๋มปนัดดาซึ่งครั้งหนึ่งนั้นสาวบุ๋มก็เคยแต่งตัวสุดแซ่บด้วยชุดราตรีสีชมพูแหวกอกเพื่อมาเป็นพิธีกรในงานอีเวนต์หนึ่งแต่บอกเลยว่างานนี้กลับมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่เหมาะสมและไม่งามอย่างไทยจนเจ้าตัวต้องออกมาตอบกลับประมาณว่าให้ดูธีมของงานก่อนวิจารณ์หากอยากให้งามอย่างไทยก็จ้างเธอได้เพราะเธอก็จะจัดให้งามๆอย่างไทยได้อย่างแน่นอน อันดับหกโบชยาดาทำเอาคุณแม่คนสวยอย่างคุณโบชยาดาเศร้าไม่น้อยหลังจากควงสามีหนุ่มไปทำบุญที่วัดจีนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีแต่กลับถูกห้ามเข้าวัดเพราะมีหญิงสาวรายหนึ่งตะโกนมาว่าเธอนั้นใส่ชุดไม่เรียบร้อยทั้งที่จริงๆแล้วชุดของเธอไม่ได้โป๊เลยแต่อย่างใดและเหตุการณ์นั้นก็สร้างความงุนงงให้กับเธอไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับห้าไออภิสรา นางร้ายสุดแซ่บที่หลังจากได้โพสต์ภาพตนไปร่วมงานกับทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยชุดเดรสยาวสีเขียวแหวกอกลึกจนมีดราม่าและกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์สนานว่าหลายคนนั้นมองว่าเธอแต่งตัวไม่เหมาะสมและไม่ให้เกียรติงานเพราะว่าภายในงานนั้นมีเด็กน้อยมาร่วมงานด้วยนั่นเอง อันดับสี่กวางวันปิยะนางแบบสุดสวยที่ครั้งหนึ่งได้จัดทริปเที่ยวยุโรปสุดสวีทกับหวานใจพร้อมกับดราม่าหลังโพสต์ภาพตนเองเดินกลางถนนหน้าหอไอเฟลกับเสื้อผ้าตัวจิ๋วจนได้รับการวิจารณ์สนานว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมส่งผลต่อภาพลักษณ์คนไทยที่มีต่อสายตาของชาวต่างชาตินั่นเอง อันดับสามขวัญอุสามณีดาราสาวที่มักจะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องรูปร่างหน้าตาอยู่บ่อยๆซึ่งเธอนั้นก็เคยโดนดราม่าเมื่อหลายปีก่อนตอนที่เดินทางไปที่ประเทศดูไบด้วยกางเกงขาสั้นกับถุงน่องลายตะข่ายซึ่งมีหลายคนนั้นเข้ามาต่อว่าถึงประเด็นแต่งกายที่ไม่ถูกกาลเทศะเนื่องจากว่าประเทศดูไบนั้นเป็นประเทศมุสลิมนั่นเองค่ะ อันดับสองใบเตยอาสยามนักร้องสาวที่ช่วงหนึ่งก็เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งตัวเข้าวัดด้วยชุดเสื้อยืดสีขาวเอวลอยกางเกงยีนขายาวแต่งลายขาดจนเห็นขาอ่อนหลังจากไปร่วมทำบุญที่วัดพระมหาธาตุวรวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าเป็นการแต่งตัวที่ไม่เหมาะสมเอามากๆแต่นักร้องกลับได้ออกมาโต้ว่านี่เป็นชุดที่สุภาพแล้วจึงยิ่งโดนกระแสโจมตีอย่างหนักและพาดพิงถึงบุพการีจนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาโพสต์ข้อความขอโทษกันเลยทีเดียว อันดับหนึ่งดิวอริสราว่าที่คุณแม่ป้ายแดงที่แม้จะท้องโตแต่ก็ยังรับงานอยู่ตลอด อย่างล่าสุดได้ไปออกในรายการแฉ แต่ก็ไม่วายโดนดราม่าถึงเรื่องชุดคลุมท้องแฟชั่น กับลายชุดที่เห็นแล้วทำเอาหลายคนเข้าใจผิด จนสาวดิวนั้นถูกวิจารณ์สนั่น แม้ว่าลายชุดนั้นจะเป็นเพียงแฟชั่นและเป็นเดรสยาวปิดทั้งตัวแล้วก็ตาม